เอาละครับช่วงนี้นะฮะสนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คลินิกครับผมนะครับข้อมูลดีๆนะครับเพื่อผิวหน้าขาวดูอ่อนกว่าวัยนะครับแหมนี่เลยนะครับฟุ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 บนะฮะดูเลยนะครับต้องบอกว่าชุด gift set นะครับอาหารเสริมจากวุฒิศักดิ์นะครับเพื่อผิวขาว เต่งตึงดูอ่อนกว่าวัยนั่นเองนะครับประกอบด้วยนะครับก็มีวุฒิศักดิ์กลูต้าเฮลตินะครับผมคอลลาเจนนะครับ C 2000นะครับ อาเซโดล่านะครับ Q10 นะครับก็มีจำหน่ายแล้วนะครับที่วุฒิศักดิ์นะครับผมถ้าใครที่สนใจนะอย่าลืมไปซื้อได้นะครับเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นนะแล้วก็เริ่มห่วงเรื่องของผิวหน้าตัวเองมากขึ้นด้วยนะครับผมสาขาทั่วประเทศนะฮะแล้วก็ที่แคตตาล็อกของ Friday ครับผมเย้นะอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับนี่เลยฟุบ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 นะครับเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์โพลเป็นยังไงบ้างครับไปดู เป็นไงบ้างตอนนี้ โอ้โห ดูจากโพลแล้วต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะแฟนคลับของเจมส์จิจะมากกว่าแฟนคลับของพันธุ์อยู่ประมาณสัก 20% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าใครอยากจะฟังเพลงนะครับของ น้องพันธุ์นะครับไม่ใช่น้องพันธุ์สิโอ้ยเรียกอะไรของพันธุ์นะครับยังไงอย่าลืมโหวตเข้ามานะครับที่ MV2 นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะประกาศผลตอนท้ายรายการนะครับเอาล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาอ่าน SMS กันดีกว่านะครับ SMS ของเรานะครับอยู่ใน iPad นี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เรามีข้อความประหลาดๆมากมายเลยนะครับหลายๆคนเขาก็บอกว่านะฮะ <coughs> อยากเห็นพี่ฟองเบียร์ตีลังกาจัดรายการ แค่ยกขายังลำบากเลยครับพี่นะฮะเฮ้ยอยู่เปล่าวะ <laughs> ไม่อยู่นะฮะอยากเห็นพี่ๆวง Boys Slam นะครับ Studio Live Session ครับอันนี้ต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่งปล่อยมาแค่เพลงเดียวเองนะครับแล้วก็ยังมีนะฮะ นี่นะฮะเขาบอกว่าการอยู่เพื่อรักนะครับของเขาเนี่ยจะอยู่เพื่อเรียนเพื่อทำงานเพื่อเล่นดนตรีแล้วก็เพื่อหาความรักครับแหมอยู่เพื่อหลายอย่างจังเลยนะฮะ การอยู่เพื่อรักนะฮะแล้วรักของคนคนนี้อยู่เพื่อกัน อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับพี่กันอยู่เพื่อรักหนูขอ อยู่เพื่อวันอนาคต อยู่เพื่ออนาคตวันพรุ่งนี้ค่ะรักพี่ นะฮะ ก็มี คนขอเพลงของบี้นะครับแต่ว่าเขียนชื่อเพลงผิดนะครับเขียนชื่อว่าระวัวคนกำลังเหงา แหมเพลงแปลกไปเลยนะฮะเอาละนะฮะแล้วก็มี ขอเพลงเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นของพี่ๆวงซีลนะครับเพลงของบริสแลมเปิดไปแล้วนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเพลงเลยนะครับก็ยังไงติดตามกันแล้วกันนะครับว่าจะเปิดเพลงอะไรนะครับอ๋อไม่มีอันนี้มีอันนี้นะฮะ เขาบอกว่า ขอให้พี่รุจเจอความรักที่หล่นหายไปเร็วๆนะคะหน้าตาดีขนาดนี้ไม่น่าจะรอนานแม่ น้องเป็นคนที่วิสัยทัศน์ดีจริงๆนะฮะเอาล่ะนะครับก็ เดี๋ยวนะมีอะไรน่าสนใจอีกไหมเนี่ยอยากฟังเพลงของพี่ๆวงแกสโนวานะครับก็เดี๋ยวรอฟังแล้วกันนะครับอาจจะมีเปิดให้ฟังนะครับ เอาละนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูอีก2เพลงนะฮะต้องบอกว่าเป็น2เพลงที่หลายๆคนตอนนี้กำลังฮอตมากๆเลยและชอบมากๆนะครับก็คือ1เพลงครับจากวง Miss Slave นะครับกับเพลงที่ชื่อว่าหายใจเพื่อตัวเองนะครับแล้วก็อีก1เพลงครับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับของวงพี่ๆวงโปเตโต้นะครับกับเพลงที่ชื่อว่า Postcard ครับผมแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราขอบคุณด้วยนะครับนี่เลยครับวุฒิศักดิ์คลินิกครับผมขอบคุณมากครับ ไปฟังเพลงกัน